อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรากลับมาพบกับช่วงของรอมฎอนการีมนะครับในรายการรอมฎอนไทม์ซึ่งเราพบกันตลอดเดือนรอมฎอนนะครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้จะเป็นช่วงแนะนำองค์กรที่ทำประโยชน์ให้กับสังคมและเป็นช่วงที่เราจะรับรู้ในเชิงวิชาการร่วมกันเพื่อนำสู่การปฏิบัตินะครับเมื่อพูดถึงองค์กรที่ทำประโยชน์ให้กับสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งสังคมมุสลิมแน่นอนมีมากมายครับแต่ท่านผู้ชมครับในเรื่องของการรักษาสุขภาพนะอาจจะมีไม่มากนักวันนี้ผมอยากจะมาพูดคุยนะครับในองค์กรในส่วนที่พยายามผลักดันในเรื่องของสุขภาพของพี่น้องมุสลิมนั่นก็คือสสมนั่นเองซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากท่านประธานสสมที่จะร่วมพูดคุยกับเรานะครับท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์อิศราสันติศาสน์ครับสลามอะลัยกุมครับอาจารย์ครับ
อะลัยกุมสลามครับ
ครับขอบคุณนะครับอาจารย์ที่ได้ให้เกียรติกับทางรายการอาจารย์ฮะผมใช้คำว่าสสมแต่จริงๆแล้วสสมเนี่ยนะฮะมีที่มาอย่างไรครับแล้วก็ชื่อเต็มอะไรและตอนนี้อยู่ในสถานะอะไรครับสสมครับ
สสมนี่เป็นงานที่เริ่มต้นมาจากงานโครงการวิจัย
อ๋อครับ
วิจัยเชิงเชิงปฏิบัติการที่คณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
ครับ
เราเริ่มงานนี้ขึ้นมาโดยตอนนั้นไม่คิดมันมันจะมายาวขนาดนี้
อะไรครับ
เริ่มต้นรับปากจะทำแค่ปีเดียว
ฮะ
แล้วก็เพื่อจะวางวางแผนแนวทางให้กับทางสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพเพื่อจะพัฒนาสังคมมุสลิม
อืม ครับผม
สุดท้ายมันก็จากปีเดียวก็กลายเป็นยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดปี
อาจารย์ฮะจากการทำงานต่อเนื่องจากจุฬาจนมาถึงเป็นบ้านสสมของเราเองแล้วเนี่ยนะครับเรามีกิจกรรมที่ผ่านมาอะไรที่เราดูแล้วหมายถึงว่าสร้างประโยชน์ให้กับสังคมที่จับต้องได้เลยครับอาจารย์
จริงๆแล้วสิ่งที่เราทำมาแล้วก็เป็นเป็นประโยชน์จับต้องได้จริงๆเนี่ยมันจะมีสอง
ครับ ครับผม
สองระดับ
อ่าครับ
ระดับหนึ่งก็คือเป็นในระดับกฎหมายเช่น
อืม
เราผลักดันให้การทำสุนัต
โอ้ครับผม
ได้รับการคุ้มคุ้มครองโดยสามสิบบาทรักษาทุกโรค
เข้าด้วยใช่ไหมครับอาจารย์โอ้ครับผมฮะฮะ
ใช่ครับ ซึ่งไม่ใช่เพราะมุสลิมนะ
ครับ
ทุกศาสนาได้สิทธิประโยชน์นี้
อ่าครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราทำมากๆคือเรื่องขององค์ความรู้
ครับ
ตอนเริ่มต้นเนี่ยเราไม่ค่อยรู้หรอกศาสนาศาสนาของเราเนี่ยพูดถึงเรื่องของสุขภาพว่ายังไงนะเราก็ทำออกมาอีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่า
อืม
เป็นสิ่งที่จับต้องได้แต่ก็ไม่สำเร็จ
ครับ อ่าฮะคือฮะ
คือเรื่องของร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมกองทุนซะกาตนะซึ่ง
อ๋อครับ
ซึ่งเป็นเป้าหมายของเราคือเราต้องการส่งเสริมให้มีการจัดตั้งกองทุนซะกาต
ครับ
ขึ้นทั่วประเทศไทย
อืม
และเกิดระบบบริหารจัดการร่วมกัน
ครับ
จนกระทั่งสามารถ รับจ่ายซะกาตได้อย่างมีประสิทธิภาพ อันนั้นก็เป็นอันหนึ่งฮะซึ่งปัจจุบันนี้ก็เราก็ยังทำอยู่งานสสมนี่ทำหลักๆสำคัญเนี่ยเราเราเราเน้นทำงานในสิ่งที่งานวิจัยชี้
อืมครับ
งานวิจัยชี้ว่ามุสลิมเนี่ยเป็นเป็น เป็นกลุ่มที่มีอัตราความยากจนสูงที่สุด
ความยากจน
ใช่ครับ
เหรอฮะอืมครับผม
ในประเทศไทยกลุ่มหนึ่งนะฮะ
เหรอฮะ
โดยเฉพาะในพื้นที่บางพื้นที่ สามสี่
ครับ
จังหวัด
ครับครับ
เราก็ทำเรื่องนี้ขึ้นมา
อืม
อันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่ง อีกอันที่เรามี
ครับ
ปัญหามากคือเรื่อง สูบบุหรี่
โอ้โหอาจารย์
สูบบุหรี่นี่เราครั้งหนึ่งนี่จังหวัด
สูบบุหรี่นี่มันมีทุกท้องถิ่น
ใช่ใช่
นะเยอะไปหมดเลยครับนะ
ใช่ครับครั้งหนึ่งเนี่ยจังหวัดที่เป็นมุสลิมประชากรส่วนใหญ่ติดท็อปสิบประเทศไทยทั้งสามจังหวัด
เหรอครับโอ้
แต่ว่าเราก็อาศัยงานวิจัย
ครับ
งานวิจัยชี้ว่าจะต้องทำงานยังไงยังไงก็ทำมา
อ่าฮะ ครับ
สามจังหวัดนั้นปัจจุบันหลุดไปแล้ว
เหรอครับ
ครับอันนี้งานวิจัยเราก็ชี้ว่า จำนวนคนสูบบุหรี่ในครอบครัวมันมีหนึ่ง สอง สาม สี่ยังไงบ้าง
ครับ อืม
เราก็จับได้ว่าถ้าเราเน้นว่าต้องเลิกบุหรี่ให้ได้หนึ่งคนต่อบ้าน
ครับ
อัตราการสูบบุหรี่ของของมุสลิมจะตกลงไปเลย
อืม
ลดลงไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เหรอครับ
จะเคยมีอัตราสูบบุหรี่อยู่ห้าอยู่ร้อยหนึ่งจะเหลือแค่
อ่าฮะ จะลดลงไปเหลือ
เจ็ดสิบห้า
เหลือเจ็ดสิบห้า
แล้วอันนี้แหละคือ
อืม
สิ่งที่เราทำ
อืมครับผม
เราใช้โครงการเลิกบุหรี่ เริ่มที่บ้าน
ครับ
แล้วเลิกบุหรี่ให้ได้บ้านละคน
โอ้อัลฮัมดุลิลละห์เรียกว่าเห็นผลนะครับอันนี้ทำมาเรียกว่า
เห็นผลเห็นผลครับ
คุ้มค่าเหนื่อยนะที่ลงไปกับงานวิจัยอาจารย์ครับนั่นที่ผ่านมาแล้วจากนี้ไปเนี่ยอาจารย์มีแนวคิดยังไงครับหรือว่าโครงการอะไรที่ทางสสมได้วางหรืออาจารย์อยากจะทำต่อไปในอนาคต
คือตอนนี้โครงการเราเนี่ยหรือที่เราทำแน่ๆนะคือเรื่องกองทุนซะกาต
ครับ อ่ากองทุนซะกาต
ระดับภูมิภาคเราทำเราทำต่อเนื่อง
ภูมิภาคครับผม ครับ
นะเรื่องมัสยิดปลอดบุหรี่เราก็ยังทำอยู่
อืมครับ
แต่มัสยิดปลอดบุหรี่เนี่ยเราทำให้เป็นมาตรฐาน
ครับ
อีกอันหนึ่งที่ที่ต้องทำคือเรื่องการสร้างคนรุ่นใหม่ผู้นำรุ่นใหม่
ครับ
คือคนรุ่นใหม่นี่เก่งแต่ว่าเขาเกิดคนละในสังคมที่มีบริบทต่างจาก
ครับ อ่าครับผมครับครับครับ
ผมต่างจากคุณสมาน เราก็ ทำหลักสูตรผู้นำแห่งอนาคต
โอ้ครับ
นะซึ่งทำไปแล้วรุ่นหนึ่งก็
ครับ
เกิดเป็นชมรม ชมรมผู้นำแห่งอนาคตขึ้นมาน้องๆก็ทำงานกันต่อฮะ
โอ้ครับอัลฮัมดุลิลละครับดีครับ
อันนั้นอันหนึ่งที่เราทำอยู่อีกอันหนึ่งที่เราสนใจกำลังทำอยู่เช่นกันคือ การวางมาตรฐานอาหาร ฮาลาล
อืม ครับ
เพื่อสุขภาพ
ฮะ
Muslim Food Safety
อ๋อครับ
นะอันนี้กำลังทำอยู่ฮะ แล้วที่หวังว่าอยากจะทำอนาคตแต่ยังไม่รู้ว่าจะทำได้เปล่าคือ
ครับ
การทำงานที่ดูแล เราเราเรียกว่า มุสลิมที่เป็นประชากรแฝง
ครับนะฮะ
เพราะในพื้นที่ที่เจริญทุกพื้นที่จะมีประชากรแฝงอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ประชากรแฝงเนี่ยพอเข้ามาอยู่เนี่ยจะไม่ได้รับการดูแลเพราะว่าเขาไม่ได้การให้งบประมาณของรัฐเนี่ยมันขึ้นอยู่ประชากรที่จดทะเบียน
อืม ใช่ครับใช่
เมื่อเขาไม่จดทะเบียนเนี่ยเขาเข้ามาอยู่โดยไม่ได้มี
ครับ
งบประมาณสนับสนุน
อาจจะ อาจจะด้วยเจตนาใดก็ตามนะอาจจะมาทำงานนะครับหรือมาเรียนหรือนามาเรียนหนังสืออะไรก็แล้วแต่ครับผมฮะ
มาเรียนหนังสือ ครับ นี่ก็เลยเป็นเป้าหมายว่าเอ๊ะเราอยากจะคุยเรื่องนี้กันว่าเราจะดูยังไงเพราะว่าคนที่เป็นประชากรแฝงคนอพยพเนี่ย
ครับ
ตามทฤษฎีทาง ทางด้านการพัฒนาคือคนที่มีคุณภาพ
ครับเป็นไงฮะ เป็นคนที่มีคุณภาพเลยนะ
มีคุณภาพเขาถึงกล้าย้ายถิ่น
อ๋อครับผมอ๋อ
นะคือคนเก่ง เมื่อเขาย้ายถิ่นแล้วเขาเอา connection ที่บ้านเข้ามาด้วย
ครับผม
มาอยู่ที่นี่แล้วถ้าเขากลับบ้านเขาเอาความรู้ที่ได้ที่กลับไปบ้าน
อืม อืมอาจารย์ครับมาถึงตรงนี้แล้วในเรื่องของมัสยิดปลอดบุหรี่ อาจารย์ทำทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดหรือทั่วประเทศเลยหรือเปล่ายังไงฮะ
ทำทั่วประเทศครับ
อ๋อครับผม
จริงๆมัสยิดปลอดบุหรี่ใน ที่สสมส่งเสริมไปมีประมาณแปดร้อยกว่ามัสยิด
ครับ แปดร้อยกว่ามัสยิดครับ
คือประมาณ เอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็ก็ถือว่าเยอะ
จากฮะ จากสถิติอาจารย์ครับพอสถิติเราลงไปแล้วทำแล้วสถิติ feedback กลับมาเป็นยังไงครับ
มันมีสองแบบครับ
ฮะ
คือหนึ่ง มันจะมี มัสยิดปลอดบุหรี่ที่ไม่ได้อยู่ในเครือข่ายสสม
อืม
เราก็คุยกับทางสสว่า
ครับ
มันต้องมีคุณภาพโดยกำหนดคุณสมบัติคือสสมเนี่ยมีคุณสมบัติอยู่แล้ว
ครับ
แต่สสก็บอกกับเครือข่ายที่ทำงานด้านมุสลิมปลอดบุหรี่
อื
ซึ่งมีทั้งมุสลิมไม่ใช่มุสลิมว่า
มครับ
ถ้าทำเรื่องนี้นะต้องใช้คุณสมบัติตามที่สสมกำหนด
อ๋อครับ
โดยสสมเนี่ยทำตัวเป็น accreditation body
อืมอืมอืม
เหมือนกับขบวนการตรวจสอบสินค้าต่างๆนั้นเราก็จะมี
ครับ
certification body ไปตรวจ
อืม
ตรวจว่าครบตามคุณสมบัติไหม
ครับ
นะ แล้วก็จะมี supporting body ก็คือพวก เลิกสายด่วนเลิกบุหรี่
อืม
พวก เภสัชกรเภสัชอาสาพาเลิกบุหรี่เข้าไปช่วย
ครับครับอ๋อครับ ครับครับอืม
ซึ่งตอนนี้เดินอยู่เข้ามาในระบบนี้ เท่าที่ทราบเนี่ยสามสิบกว่ามัสยิดเข้ามาในระบบนี้
ล่ะครับอาจารย์ถ้าจากนี้ไปเนี่ยอาจารย์มองว่าระยะเวลาจากจุฬาย้ายออกมาบ้านสสมเองแล้วเนี่ยนะครับอาจารย์มองอนาคตต่อไปยังไงครับ
อนาคตของสสมใช่ไหมครับ
ครับครับ
ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะต้อง เปลี่ยนวิธีคิดนะ
อ่าครับ
วิธีคิดแรกคือองค์กรนี้ไม่ใช่เรา
อ่าครับโอ้โหเป็นวิธีคิดที่ค่อนข้างยากสำหรับคนบางคน
บางคนคิดว่า
<laughs> ใช่ของฉัน
ฉันเป็นเจ้าขององค์กรจะต้องฉันอยู่เสมอ
ถูกถูกต้องอาจารย์ ใช่ฮะโอ้โหผมผมชอบมากเลยวิธีคิดแบบนี้ครับผมฮะ
ดังนั้น นั้นผมจะบอกน้องๆตลอดเวลาว่า ความฝันของผมคือ ผมได้นุ่งโสร่งเดินดูพวกผลงานคุณอยู่ที่มูลนิธิ
ครับครับผม ครับผมไม่ยึดติด
อย่ามายุ่งกับผม
อ่า ครับผมเข้าใจ
ผมต้องการมีตัวแทน
ครับ
ตัวตาย
ครับ
นะแล้วเพราะ ไอ้ตัวตายตัวแทนเนี่ยข้อดีคือหนึ่งก็คือเขายังหนุ่มสาวกว่าเรา
ครับ
เขายังมีพลังเยอะข้อสองเขาอาจจะมีความรู้ความคิดใหม่ๆ ที่มาบริหารงาน
อืมครับ
เราสิ่งที่เราให้ได้คือให้ความเห็นให้ประสบการณ์คอยตักเตือนเขา
ครับผม
ว่าอย่าอย่าเป๋นะเป้าหมายของเราคืออย่างนี้
อืม ครับผม
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นวันหนึ่งอาจารย์ก็ต้องถอยออกมานะฮะเพื่อดูน้องๆบริหารจัดการนะครับอาจจะเป็น consult เป็นที่ปรึกษาอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมครับนี่ก็คืออีกหน่วยงานหนึ่งนะครับที่ผมเชื่อว่าทำประโยชน์ให้กับสังคมมากเลยทีเดียวและผมเชื่อว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการนี้อยู่และอยู่ในมัสยิดใดก็ตามอาจจะเป็นส่วนหนึ่งซึ่งเคยเข้านะครับในโครงการที่ท่านอาจารย์ได้พูดถึงเช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ในช่วงรอมฎอนการีมในรายการรอมฎอนไทม์นะครับเวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสมานงามขนงและท่านศาสตราจารย์ดรอิศราสันติศาสตร์ต้องลาท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์